พิธี บวงสรวงพญานาค เป็นพิธีอันศักดิ์สิทธิ์ที่สืบทอดกันมาอย่างยาวนานตามความเชื่อแล้วพิธีบวงสรวง ถือเป็นพิธีที่จัดทำขึ้น เพื่อแสดงความเคารพบูชาแด่องค์นาคาธิบดีทั้ง 9 เทพเทวีนาคราช และเหล่าเทพเทวดาให้ช่วยปกปักคุ้มครอง พร้อมประทานพรให้แก่ผู้ที่นับถือองค์ท่าน ณ วัดป่าปากโดม ตำบลโพธิ์ไทร อำเภอพิบูลมังสาหารอุบลราชธานี ซึ่งเป็นอาณาจักรแห่งองค์ทะนะมูลนาคราช ผู้เปี่ยมบารมีและตบะญาณแก่กล้า ผู้ปกครองวังบาดาลแถบแม่น้ำมูลทั้งหมด ท่านผู้ได้เห็นวิดีโอนี้ถือเป็นผู้มีบุญ และเราจะพาไปรับชมบารมีของท่าน องค์ทะนะมูลนาคราช และฝากกดติดตาม เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วย
องค์นางนารีองค์พระนาคีวังยิ่งใหญ่
ด้วยอำนาจบารมีของพระองค์พญานาคาธิวังตวังวิชโยโหหิ ชัยโสชัยมังคะเลอปราชิตปัลลังเกสีเสปฐวิโปคะเล อภิเสเกสัพพพุทธานังอคัปปโตปโมตติสุนัขตังสุมังคลัง สุปภาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโหโตจะสุยิทัง พรหมจาริสุปทักขินังกายบวงสรวงขอให้ท่านทั้งหลายที่มาร่วมกัน จงเป็นผู้ที่เจริญด้วยธรรมจงเป็นผู้ที่เจริญด้วยสุขและจงเป็นผู้ที่เจริญด้วยลาภยศทุกท่านเถิด